สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Command and Conquer Red Alert 2 กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะหลังจากที่ห่างหายไปนานนะครับ ในวันนี้เราอยู่กับคุณ 555 นะครับ จากแคลนอินดี้นะฮะเป็นอิรักสีแดงนะครับ ส่วนตรงนี้คุณหมูหยองอิรักสีเหลืองนะฮะตรงนี้ก็คุณเคดนะครับอิรักสีส้มนะฮะ และตรงนี้สุดท้ายคุณไมล์ FCK อิรักสีฟ้านะฮะ วันนี้เราอยู่กันในแผนที่ที่มีชื่อว่า Jungle of Vietnam นะครับ แต่ผมจำไม่ได้นะว่าอันนี้มันเป็นเวอร์ชั่นแข่งหรือเปล่านะฮะรู้ตัวว่าเป็นเวอร์ชั่นยอดนิยมของผู้เล่น Red Alert 2 ในยุคปัจจุบันนี้นะฮะ แล้วก็ใช่นะครับ หลังจากที่ผมห่างหายไปนานนะผมก็กลับมา cast เกมนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ เพราะว่าด้วยปัญหาหลายๆอย่างนะฮะ โดยเฉพาะปัญหาที่ว่าผมเข้า CNC Net ไม่ได้นะฮะ ประมาณนั้นนะครับ แต่วันนี้หลังจากที่ห่างหายไปนานก็กลับมาพร้อมกับ โหมด Red Alert 2 เลยนะฮะ ตรงนี้สีเหลืองก็สร้างโรงรถแล้ว แล้วสีแดงเปิดด้วยแมงมุมนะฮะ วิ่งไปไหนครับแมงมุม แมงมุมก็วิ่งมานี่แล้วก็วิ่งสวนกับแมงมุมของสีฟ้าด้วยนะครับ แล้วสีฟ้านี่คือเอาแมงมุมไปซ่อนไว้ตรงไหนอ้ออยู่ตรงนี้นี่เองนะฮะ เดี๋ยวสีแดงสีแดงรถถังมาแล้วยังไงครับ กันแมงมุมไม่ได้นะฮะ และแมงมุมของสีแดงอยู่ไหนเอ่ย อ๋อไม่เห็นนะฮะ เขตตรงนี้แมงมุมสีส้มก็ออกมาเช่นกันนะฮะ เทอร์โรนนะครับ เอ้าแล้วรถเก็บแร่สีส้มโดนแมงมุมเข้านะฮะ ทำให้เขาต้องสร้างลานซ่อมขึ้นมาเพื่อที่จะแก้แมงมุมนะฮะ เอาแมงมุมออกไปนะครับ นั่นแหละฮะ วิธีการเคลียร์แมงมุมของฝั่งโซเวียตก็มีอยู่แค่แบบเดียวนะฮะ ก็คือสร้างลานซ่อมขึ้นมานะฮะ ไม่เหมือนฝั่งพันธมิตรนะฮะที่ใช้ IFV ซ่อมได้ โอ้ แล้วสีเหลืองต่อฐานลงมาข้างล่างอย่างนี้เลยฮะ แล้วตรงนี้สีแดงบุกแล้วนะครับ บุก ด้วยไรโน่ 3-4 คันนะฮะ เอามีอยู่คันหนึ่งโดนแมงมุมเข้าแล้วจังหวะนี้ยังไงครับ โอ้โห มาจอดอยู่ตรงนี้ ยิงให้แตกไปเลยครับ สีแดงอย่างนั้นเลยฮะ ดีมาก แล้วสีฟ้าสร้างป้อม sentry ขึ้นมาแล้วก็มี sentry ของสีส้มช่วย ด้วยนะฮะ มาช่วยด้วย ครับประมาณนั้นแหละฮะ <laughs> ยังไงครับฝั่งสีแดง ตอนนี้ก็ต้องถอยกลับมาตั้งหลักที่บ้านก่อนนะครับ จังหวะนี้สีส้ม ยังไงครับสีส้ม แล้วสีส้มนี่แบบสร้างฐานเป็นกระจุกเลยนะฮะหย่อนนิวเคลียร์ลงมานี่คือหายหมดนะฮะ ส่วนตรงนี้ฝั่งสีเหลืองโอ้โหสีเหลืองต่อฐานลงไปข้างล่างแล้วนะฮะเนี่ยอย่าบอกนะว่าเขาจะต่อยาวไปถึงฝั่งสีส้มเลยคิดว่าไม่น่าใช่นะฮะ แล้วตรงนี้ยังไงครับมีหมามาสเกาก็โดนยิงตายไปนะฮะแล้วสีเหลืองจะบุกหรือเปล่าก็ไม่รู้ ไหนดูฝั่งสีฟ้าฝั่งสีฟ้านี่คือเงินก็เยอะอยู่นะแต่ไม่ค่อยได้สร้างกองทัพส่วนกองทัพฝั่งสีแดงก็อยู่นี่นะครับเอาลงไปข้างล่างแล้วฮะจะไปบุกยังไงบุกตรงไหน ก็ต้องมาติดตามกันต่อไปนะครับรู้แต่ว่าตอนนี้ฝั่งสีเหลืองโอ้โหโรงรถ 2-3 โรงแล้วนะ ต่อมาด้านล่างเลยนะครับอย่างเต็มที่แล้วสีเหลืองเฮ้ยสีเหลืองกับสีส้มจะ ปะทะกันแล้วยังนะฮะยัง ไม่ถึงเวลา ถอยกลับออกไปก่อนนะครับ ตรงนี้สีส้มทำอะไรครับยิงต้นไม้อ๋อเคลียร์ต้นไม้ออกนะจะได้สร้างสิ่งก่อสร้างได้ง่ายๆนะ ไม่ใช่สิมันจะได้วางสิ่งก่อสร้างได้ถ้ามีต้นไม้มันวางไม่ได้นะ ไม่เหมือนภาค3นะครับถ้าคุณวางใส่ต้นไม้เนี่ยก็ต้นไม้ล้ม แล้วก็สร้างได้ปกตินะฮะ ส่วนกองทัพสีแดงก็อยู่นี่นะครับจะบุกสีฟ้าไหม จริงๆสีแดงถ้าบุกไปเลยนี่คือชนะเลยนะฮะโอ้แล้วเขามี Desolator ด้วยนะครับฝั่งสีฟ้ามาแล้วนะฮะแล้วเรดาร์อยู่ไหนอ๋อเรดาร์อยู่ในฐานสีส้มนะฮะ โอเคแล้วยังไงครับค่อยๆกระดึบมาปั๊มยังไม่ปั๊มนะครับผมโหถ้าปั๊มนี่คือทหารเกณฑ์ตายหมดนะฮะแล้วตรงนี้ยังไง สีเหลืองจะเข้าไหมครับ จังหวะนี้ ยังไงครับเอาสีแดงส่งแมงมุมไปแมงมุมฆ่าเดโซได้ตัวหนึ่งนะฮะและสุดท้ายก็โดน sentry ยิงตายนะ ตัว Desolator นี่ยิงหุ่นยนต์แมงมุมไม่เข้านะครับ หุ่นยนต์แมงมุมนี่กัน damage รังสีนะฮะ โอเคยังไงครับ ทีมงานฝั่งบน ก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับโอ้สีเหลือง ต้องสร้างลานซ่อมขึ้นมาแก้นะฮะ ตรงนี้ยังไงยิงกระต๊อบแตกแล้วตรงนี้ฝั่งสี อะไรวะสีฟ้านี่ดูเขาจะได้แมงมุมแบบเป็นหลักเลยนะฮะ คอย support นะครับแล้วตรงนี้โอ้แดงกับเหลืองสามัคคีกันแล้วฮะ แล้วทางด้านบนก็มีฝั่งมีสีเหลืองแบ่งกองทัพขึ้นไปนะครับแล้วมายิงรถเก็บแร่ของสีส้มนะครับรอดไหมไม่รอดนะครับแตกไปแล้วนะฮะโอ้ มีล้อกระเด็นออกมาตั้งล้อหนึ่งนะฮะ ในขณะเดียวกันฝั่งสีฟ้าก็บุกแล้วนะครับโดยมาจากทางด้านล่างณจุดนี้นะฮะ แล้วยังไงครับสีแดงก็ต้องมากันสิครับผมจังหวะนี้ยิงรถเก็บแร่สีแดงไม่แตกนะครับมันต้องแบบทุยดินผันกันอีกแล้ว ก็ต้องถอยก่อนนะฮะฝั่งสีฟ้าแล้วตรงนี้เอาอะไรเนี่ยหมาของใครอะหมาสีส้มหรือสีฟ้าไม่รู้ว่า แล้วตอนนี้มีคีรอฟของฝั่งสีเหลืองนะครับอ๋อ Battle Lab โอเคอยู่ตรงนู้นฮะ แล้วก็ตรงนี้แล้วก็ยังไงสีเหลืองพยายามที่จะกดดันฝั่งสีส้มนะครับโดยการรุกคืบมาข้างหน้าตรงนี้โอ้แล้วสีเหลืองสร้างท่าเรือแล้วนะ โอเคตอนนี้ก็มี ปะทะกันแล้วนะครับแล้วยังไงครับสีฟ้าสั่งแมงมุมมาแล้วก็ออกนะฮะไม่โอ้ Iron Curtain มาแล้วนะฮะ ตรงนี้อ้าวสีส้มบุกนะครับผมยิงฐานใหญ่แล้วไงสีเหลืองมากันได้อยู่นะครับโอ้ฐานใหญ่เกือบแตกนะครับเลือดเหลืออยู่ 3-4 ขีดนะฮะ ตรงนี้ฝั่งสีเหลืองก็ไหลเข้าไปแล้วยังไงครับก็โดนสีส้มเก็บนะฮะ ส่วนตรงนี้คีรอฟทำหน้าที่แล้วนะครับ ทำให้สีส้มต้องขายเรดาร์ทิ้งเลยนะครับ ไม่ปล่อยให้ถูกทำลายนะแล้วตรงนี้ยังไงครับ Dreadnought มาแล้วนะครับโอ้โหดอกเดียวโรงรถแตกเลยนะฮะ แล้วยังไงครับฝั่งสีฟ้า ก็ต้องสร้างกองทัพใหม่นะฝั่งสีฟ้านี่เป็นฝั่งที่ไฮเทคที่สุดนะของทีมงานฝั่งขวานะ ตรงนี้อ้าว โรงเก็บแร่ไปแล้วนะครับ ตรงนี้ยังไงครับสีส้มเอา Desolator ไปยิง Dreadnought เหรอครับโอ้โห แล้วสุดท้ายกีรอฟก็ร่วงนะ อ๋อแล้วสีฟ้าบุกมาแล้วนะยังไงครับIron Curtain ของฝั่งสีเหลืองใกล้จะได้ใช้งานแล้วนะครับ ฝั่งสีฟ้าบุกมาตรงนี้ก็ต้องดึงสีแดงต้องดึงรถเก็บแร่หนีนะเอาแล้วสีส้มจะเข้ายังไม่กล้าเข้านะครับ ถ้าเข้าไปนี่ตายหมดแน่นอนแล้วตรงนี้โอ้สีฟ้ามีการแบ่งกองทัพนะครับเป็นกองทัพด้านบนกับด้านล่างแล้วตอนนี้สีเหลืองคลุม IC แล้วนะครับไล่ไถกองทัพของสีส้มเลยนะฮะจังหวะนี้ แล้วในขณะเดียวกันสีฟ้าก็บุกเข้ามาแล้วนะครับ แล้วยังไงครับยิงโรงรถแตกบึ้มไปแล้วนะครับสีแดงก็ต้องมาเคลียร์นะครับสีแดงมีการแบ่งกองทัพเป็น2กองนะครับ เพื่อที่จะได้เก็บกองทัพของสีฟ้าโอ้โหแล้วสีฟ้าสั่ง Desolator ปั๊มพื้นนะครับโอ้โหทหารเกณฑ์ของตัวเองนี่ละลายหมดเลยนะเอาคุณเคสฝั่งสีส้มไปแล้วนะครับผม ไม่ไหวนะครับโอเคสีฟ้าก็ต้องตามไปเช่นกันนะ โอ้โห เดือดมากเลยนะครับชัยชนะก็ได้ตกเป็นของคุณหมูหยองสีเหลืองแล้วก็คุณ555สีแดงนะฮะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พอได้เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะและนอกจากนี้ท่านสามารถสนับสนุนเราตามช่องทางที่ให้ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับขอบคุณครับ